เออนี่บ้านนี้ดีนะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดีเลย นี่ไงเธอหนึ่งนี่ไงมันออกไปทางนี้ทางด้านนี้
ทางนี้มันออกมาได้
มันน้ำเยอะอย่าฉลาดอย่า
เออแมน
เอาแล้วเมื่อกี้มาทางนี้เหรอ
ฉลาด
เออ
เออ
โอ
น้ำจน้เต็มจน
ยายมุกทำไมไม่มา
บอกแล้ว
มันเชะแล้วมันบ่เป็นติ๊กหรอ
แกบอกว่า
ไม่
คอยบอกว่าให้เขาทั้งสวน
อย่าไปทางนั้น ไปพูดแค่นั้นแต่มันบอกว่าเฮ้ยฝนตกมากมันจะมีน้ำมีหยังเนี่ยมันจะเข้าบ่ได้เขาก็บอกอย่าง
เออบ่เป็นหยังดอกยโสกันความ
มาเลยล่ะ
นั้นนะ
ผิดอยู่กับคนนั่นแหละ
โอ้มันเข้ายาก
ก็พี่เขา
เข้ามาทางนี้จนจอดรถอยู่ตรงนี้
อ่า
ไอ้รถเกี่ยว
ไม่ถ้าออกไปทางนี้นี่ออกถนนไปทางบ้านยายนวย
มานี่เข้ามานี่
ไม่
รถ
เนี่ย
มันก็ออกไปคืนได้อยู่แต่
ไปนี่ออกถนนนี่แหละออกชลประทานนี่
นี่
บอก
แหละ
พี่ถามคนขับเขาพี่เขาขับได้เขา
มันไม่ติดดอก
ขับมาเองเขา
ตรงนี้ไม่ติดนะตรงนี้ไม่ติดนะ
ไม่ติดหรอก
นี่ถนนเนี่ยนี่
ตรงนี้มาตรงนี้เขาว่าไม่ติด
ครับแต่ทางมัน
อ้าว
เพราะว่า
ขี้เลแล้วนะไม่ติดหรอก
รถใครจอดล่ะ
นี่จอดอยู่พูนพี่
อันนี้รถใครจอด
รถเกี่ยวหญ้า
มันไม่ติดหรอกแต่ทางมันขี้เล คุยกับผู้ใหญ่แล้วก็ว่าจะเอาไอ้หินคลุกมาใส่ให้ไม่เห็นเอามาสักที
ทางนี้มันบ่แชร์บ่จังวะ
ขนม
แชร์เหมือนกัน
แกะออกขนมแกะออก
กินโมอะไรมันเสร็จ เมื่อวานนี้ผลไม้จิ้มโมเรา
อ่ะ อืม
ยางแล้วผลไม้เนี่ยมันแหละรวมผลไม้ทำไมไม่ใส่มาให้หมด
ដាក់ ដាក់មកទៅ
ได้หมดเลยนะจิ้มโมลังเนี่ยเป็นคู่คู่เลยอ่ะ ติดอะไร
เราเบียดเนียเราวีไม่มีแมลงวันมา
ไม่เจอตะเกาเลย ในบ้านหนูจะจิ้มให้อ่ะตากระอย่างนั้นไปเช่น
ไม่เอาถ้วยน้ำจิ้มออก
อืมอืม
เออ
นี่บอก
อ่า
คู่กันบอก
ใส่คู่กันยาวๆอย่างนั้นเลย
เออ
เออ
เธอบอโบร
ไหนลอง
จมูกใหญ่มากได้ล่ะ ลาวกับเขมรเด้อนี่สิมาอยู่น้ำกันแล้วเนี่ย
อืมอืม
ลาวกับเขมรก็สวย
ฉันสวยไหม
ไม่หรอก
ฉันตัดผมน่ะ
สวยแล้วตัดผมให้
มันร่วง
อ่ะ งาม
เออสวยกล้าพูดเนาะ สาธุสาธุสาธุ ปริตวานะเมตังสเมตาปทันตาวิคิตจิตาปริตังปนันตุสะเคกาเมจะโรเปเคเรสีกรตเตจันตะลิเควิมานีทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชาลตลวิสเมยกคันดัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโล อายัมพทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมสวนกาโล อายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะเกสีสโตยะถาคงคาโสตังปวัตติมารสนังปฏิทาตุงอสกนตุปริยิงสุปรามิตานุภาวนมารสนาปราชิตา ทิโสทิสังปลายันติวิทังเสติอาเสสโตแม่ธรณีเจ้าขาอยู่หรือยัง ถ้าอยู่แล้วข้าน้อยขอเรียก